สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมTea6เองแล้วก็อยู่กับเกมtcg Card Simulator นะครับผม ก็ ผมยังไม่มั่นใจเรื่องการอัดวิดีโอใน คือผมเปลี่ยนตัวอัดใหม่ครับจาก NVIDIA เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะOBS Studio ฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไมค์แม่งกากเกิน ตัวเละปกติอะ NVIDIA มันจะตัดเสียงไมค์ได้ดีอะแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยตัดเสียงแล้วอะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น OBS แต่ OBS เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่รู้สึกว่าตอนอัดคลิปผมไม่มั่นใจว่าในคลิปคุณเห็นเปล่า แต่มันดูกระตุกกระตุกนะ แต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆนะ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ว่า คือถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อัดสักทีอะเพราะงั้นไปเล่นเลยเดี๋ยวคือ จริงๆเกมเนี่ยผมอัดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วแม่ง เอ้ยไม่ใช่คลิปเนี่ยคลิปเนี่ยไม่ได้อัดตอนสัปดาห์ที่แล้ว แต่ผมอะเล่นสัปดาห์ที่แล้วอัดคลิปไปด้วย แต่ไม่ได้ลงแม่งไอ้นี่ ไม่ได้เปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะอันตราย นี่ผมก็จัดเป็นโซนๆนะ คือตอนคลิปตอนนั้นอ่ะไม่ได้ลงแม่งแย่มาก คือ ผมแบบ จัดของทุกอย่างใหม่หมดเลยแล้วแม่งอย่างเหนื่อย ดูดิจัดเรียงเป็นช่องเป็นช่องนะ ใช่ไหมแบบเซเทอร์ อ่ะเรามาเอาของมาเติมเลย จากเล่นครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมลืมพูดไมค์อ่ะ คือเหมือนคะแนนดาวเราอ่ะมันได้น้อยตรงที่นี่ด้วย เขาบอกว่า เฮ้ย กูอุตส่าห์แบบขับรถมาตั้งนาน แบบว่าประมาณแบบหลายกิโลเพื่อมาซื้อของ แต่ว่าพอมาเปิดมาเข้าร้านปุ๊บของที่เขาอยากได้อะไม่มี ก็เลยแบบ โดน report ด่าไปโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ คอมเมนต์ด่ารีวิวดิ รีวิวด่าไปว่าแม่งไม่มีให้1ดาวอะไรเงี้ย เราก็เลยจำเป็นต้องที่จะเดี๋ยวเสียงกันนะนิดนึง จำเป็นต้องที่จะเรียงของเพื่อเราจะได้ดูง่ายๆนะว่าของอันไหนเราขาดบ้างอ่ะมาละเปิดร้านดีกว่า นี่ครับก็คือเกมนี้มันจะต้องถ้าอยากให้ของมันเยอะคุณรู้สึกว่าคนอ่ะน่าจะเยอะตามไอ้นี่นะ ตามรีวิวคะแนนรีวิวยิ่งรีวิวเยอะคนน่าจะเข้ายิ่งเยอะแล้วเราอ่ะต้องคอยเติมของเข้ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็การตั้งราคานี่มีผลชิบหายเลยผมเคยตั้งราคาโมโมไปคนซื้อนะแต่รีวิวแม่งกากสัตว์ คือแบบแทบจะโดนแบบกระโดดถีบหัวทิ่ม มาก็ตัดเสียงมันผมลองใช้แอปโปรแกรมตัดเสียงของ NVIDIA นะครับเป็นแบบเขาเรียกว่า NVIDIA Podcast อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจเรื่องชื่อนะแม่งใช้ไปแล้วเสียงกูแบบโอ้ยเสียงกูเข้มใช้เลย ได้ไงวะ แต่ถ้าใช้แบบเสียงปกติอย่างเงี้ยผมมันจะ ได้ยินเสียงแบบ อยู่ข้างนอกอะ ถ้าคุณแบบ สังเกตนะแล้วก็ผมที่ผมไม่ได้อัดตอนสัปดาห์ที่แล้วคือมันมีปัญหาใหญ่หนึ่งที่ผมกำลังผมแก้ไปแล้วแหละแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันจะแก้หายยังหายดีหรือเปล่านะ มันคือเสียงเนี่ยคุณเสียงไมค์ช็อตอะ มันจะแบบถ้ามันจะมีเสียงเบาๆอยู่อะคือตอนแรกมันดังกว่านี้ผมก็อุตส่าห์เปิดซื้อไมค์ใหม่แต่ไมค์กูช็อตไอ้เหี้ยแม่ง หมูกูเสียตังค์ฟรีเลยสัส คือยังไงมันก็ดีกว่าไมค์โทรศัพท์แหละแต่มันไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนี่ย กูซึมเศร้า ดูดิเสียงนกหลังบ้านไม่หยุดเลยมัน ไม่หยุดเลยมันโกรธมากว่าไงครับผม โอ้ ผมขอซื้อการ์ดของคุณ ผมไม่รู้ว่าการตั้งราคาแล้วต่อรองราคาเนี่ยจะมีผลกับคะแนนดาวแล้วเปล่า เนี่ยมันส่ายหัวแต่ผมลองตั้งราคาแบบว่าพอดีกับตัวที่มันเสนอแล้วนะมันก็ส่ายหัวเหมือนกันอะไรวะคนไม่เอาใจยากครับ คนต่อแถวเยอะมากเลยแสดงว่าร้านเราค่อนข้างดัง แต่ผมคิดจริงๆนะว่าของอ่ะคนมันซื้อตามจำนวนของยิ่งของเราเยอะคนจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมที่คิดจริงๆนะเพราะว่าเราสังเกต แต่จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันจะเยอะตามวันก็ได้นะครับผม แบบว่าเรายิ่งอยู่วันนานเข้านานวันมันก็จะแบบคนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมอันนี้ผมจำได้ว่าผมเก็บกล่องไว้นะเพราะว่าตอนเวลาเราขนย้ายของเยอะป่ะถ้าเรามีกล่องมันจะขนย้ายได้ง่ายกว่า แล้วผมก็เอากล่องมาช่วยขนย้าย เพราะว่าคิดแล้วของเรากล่องมันถือเป็นสแต็กได้ไง แต่ไม่มีกล่องใช่ป่ะเราก็ต้องแบบจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บ ทีละอันอะไรอย่างงี้เหมือนหมดแล้วนะเราขอเติมก่อน ปึ๊บ แต่ผมก็ยังกังวลอยู่นะเพราะว่ากลัวแบบ คลิปมันจะแบบ คุณภาพกระจอกคือตอนเล่นอ่ะมันลื่นแต่ว่าอัดคลิปแบบไม่รู้ว่ามันจะแบบ ภาพออกมาเป็นไงเพราะตอนนั้นลองเอา ดูภาพในคลิปภาพแม่งแบบกากซาด คนมาเล่นการ์ดเหรอหรือ ผมตอนที่ผมทำอย่างนี้ได้เพราะผมปลดตรงนี้เพิ่มด้วยกะว่าปลดตรงนี้เราจะเอาโต๊ะมาเติมอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้ปลดได้ยังเดี๋ยวลองดูโอ้ 1,900เลย1,900เป๊ะได้ไหมจับ โอเค ผมไม่ชอบใส่ศูนย์เพิ่มอ่ะขี้เกียจ เรายังเอาไปขายพรุ่งนี้นะ อุ๊ย รู้เดี๋ยวเราเอาตัวอ่อนๆไปขายก่อน อ๋อรู้สึกว่าตัวนี้มันจะอยู่ในนี่นะ เราต้องกด F แล้วไปที่ Destiny การเป็นการระดับ Destiny นี่นะดูดิ ไปเราเอา Destiny มาขายเดี๋ยว นี่ มีคนต่อแถวอะไรปะ ตุ๊กตาค้างคาวออกไป2แล้ว ต้องเติมนะ พรุ่งนี้เราต้องเติมตุ๊กตาค้างคาว มา650จ้า โอ้อยากเทรดด้วยเฮ้ยพี่เอาซองฟ้าไปเยอะมากไม่แบ่งให้ผมเปิดเลย เดี๋ยวครับผม อุ้ยแพงไปเฮีย45 45รับจบเลย ขอกำไร5 บาทได้ไหมครับ48เหรอ48ได้อยู่นะ ได้การดิวแบบระดับตัวตึงก็ดิวกัน เอามาวางวืดเลยก็คิดว่าคนปกติคนเขาสนใจโซนนี้เยอะมากนะ ไม่สนกันแล้ว งั้นเราดูตรงนี้นะ เปิด ปลดอีกอันหนึ่ง ปลดอีกอันหนึ่งงำปลดได้นะ ปลดเลยเนี่ย 2,500 ไอ้เหี้ยกูจน นี่ไงเดี๋ยวเราเอาโต๊ะมาวางเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อโต๊ะ ซื้อตึกโต๊ะเก้าอี้ด้วย คอสตอมกิฟไอตัวนี้ส่วนเขาอยากได้ตัวนี้ ผมไม่มีปัญหานะบางคนเขาอยากได้จริงๆเพราะแบบเด็กไม่มีทำไมเทกับมึงกูเสียกำไรแล้วมึงแบบใส่หัวงี้ไม่ไหวนะ ไม่พอใจ มาข้างเข้าเราเหลือแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราซื้อมาเติมวันพรุ่งนี้ ตัวนี้ก็น่าจะต้องซื้อมาเติมเลยนะ หนังสือก็คอลเลกชันก็ยังมีอยู่ อ่าฮะมังวาหมูผจญภัยยังมีอยู่ เหลืออุ้ยเหลือเยอะโซนนี้ก็เหลือเยอะ แทบไม่ต้องซื้อใหม่เลยแต่โซนการ์ดเนี่ยไอ้ที่มันไม่ออกเลยน่าสงสาร ซื้อเพย์แมท โอเคแต่ผมกังวลอย่างเดียวก็คือกลัวภาพแม่งกากอะแบบว่า วิดีโอภาพแม่งกากอะ อยากจะแวะไปดูนะแต่พอแวะไปดูแล้วเห็นมันกากปุ๊บแล้วผมก็จะแบบ ไม่อัดอะแล้วพอไม่อัดปุ๊บแม่งก็อย่างนั้นไม่ต้องทำเฮียอะไรแล้ว โอ้ แพงไปว่ะ ขอ150ได้ไหม เอ้ยมันให้ว่ะ เอากำไรนิดเดียวเองเงินหยวน เดี๋ยวเราต้องหาเงินอะมาเติมตรง เราต้องมีเงินก่อนตอนเนี้ย เพราะเงินก็ใกล้หมดแล้วฮะ มายังไม่ถึงพิธีกรรมแต่ขอลองเชิงก่อนแล้ว โคตรกาก สวัสดีครับผม ไม่มีครับ ขอโทษด้วย ว่าไงอะไร มันเดือดอะ จะ 9.00 แล้วว่ามันคน เฮ้ย ผมปฏิเสธไปมันตกเลยเลย อะไรวะ ก็กูไม่มีนี่วะ ปฏิเสธมีผลด้วยเออ ก็คนมันไม่มีนี่วะจะให้ทำยังไงวะ หรือจะให้เราต้องไม่กดไอ้นี่วะ สีแดงไว้แล้วเราก็ต้องปล่อยมันออกไปเอง เฮ้ยนี่คนซื้อแพ็คแดงแหละ ไม่รู้เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยว เฮ้ยอย่างนั้นคนไม่ด่าแบบปฏิเสธไม่พอเสียเวลา ไม่รู้แฮะ เนี่ยคนเริ่มเยอะแล้ว เพราะว่าเขาจะออกจากร้านแล้ว สอง ว่าไงครับผม 15 บาท ปฏิเสธไปไหนมึงด่ากูยังวะ มันก็เห็นแค่4 ดาวอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอจ่ายตังค์ก่อน ครบแล้วหมดแล้วไม่มีใครอยู่ที่ร้านแล้ว 3,700อ่ะ เดี๋ยวงั้นเราแอบเติมของใหม่ก่อนเราจะมาเปิดนี้เดี๋ยวเราขอเช็คตรงนี้ก่อนนะ สีเหลืองนี่ ปึ๊บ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 หมดแล้วสีเหลืองหมดแล้วได้เวลาทิ้ง น้องหมูเหรอน้องหมูมันหมดไปนานแล้วนี่ อันนี้เป็นมังวานกปิกปู้ไม่ออกเลยนะรู้สึกวันนี้ สีเขียว มีปะวะมีแฮะ ยังเหลืออยู่เหลือ1 อันแฮะ เหมือนซองขาวไม่ออกเลยนะเฮ้ยนี่ไงเรามีเติมสีฟ้าด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น เพราะว่าตรงนี้ขาดเยอะมากเลยเราต้องมาเติม มาพิธีกรรมได้เวลาเราจะตามพิธีเราจะเอาอันที่น้อยที่สุดนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากสีม่วงก่อนละกัน โอเค10 บาทได้อยู่แล้วมั้ง โอ้ โอ้ ก็แย่อยู่ทำไมคนเอาไปเยอะแสดงว่าของจริงนี่หว่า เราอันที่น้อยที่สุดเราจะเอาเป็นสีน้ำเงินกัน สีน้ำเงิน โอ้17 บาทโอ้ แค่นี้เองเออ โอ้ ไม่แค่นี้เป็นของจริงว่ะ400 กว่าบาทโคตรแจ๋ว โอเค ต่อไปก็แพ็คนี้ผมกะว่าจะเปิดแพ็คอันนี้ด้วยนะมันเหลือน้อยอะ หรือว่าเราแค่ต้องเราเอามาเติมไหมไม่ต้องเปิดเปิดดีกว่า เปิดให้มันหมดผมอยากรู้ว่าเกมมันทำเร็วได้แค่นี้วะ setting speed นี่เร็วสุดแล้วเนี่ย โชว์ new card มันเร็วสุดได้แค่นี้ อะไรวะ auto next card ไหนดูดิ อ๋อไม่ต้องกดเองอู้ผมก็เมื่อยกดตั้งนาน จบเลย มีระบบนี้นี่หว่า คุณรู้ว่าผมเมื่อยมือมากเลยนะถ้าผมต้องมานั่งกดอย่างเงี้ย เฮ้ยโคตรเจ๋ว เพิ่งเห็นว่ามีด้วย เกมดีนี่หว่า สีฟ้าเราโล่งเลยว่ะสีฟ้าเราไม่มีอะไรเลย สงสัยได้ดีๆแพ็คน้ำเงินไปแล้วมันได้แบบการเดซินี่ราคา400กว่า โอ้ยเสียงนกข้างแล้วนกมัน โอ้15 บาท เนี่ยเหมือนตัวแดงมันจะเป็นพวกตัวระดับ Legendary นะ หรือไปเขียวเล็กกันเนี่ย Legendary เฮ้ยนกมันข้างหลังบ้านไม่หยุดเลย เฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย มันมาเอาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหนกมันไม่หยุดเลย ทั้งนกทั้งการ์ด โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ แพง โอ้10 บาท 10 บาทเองเหรอ ขอตัวสัก 2,000 ได้ไหม จะเอาไปซื้อโต๊ะเพิ่มโอ้15 บาท โอ้81ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่างน้อยมันก็เกือบ100อ่ะ โคตรเกลือ เอาตามจริงโอ้ ไม่ได้ช่วยอะไร ได้ตัว81มาตัวเดียวเองเศร้าเศร้า แล้วเราเปิดซองที่มันเหลืออันเดียวเนี่ย โอ้ โอ้38 full art เกี่ยว full art จะได้เยอะกว่านี้อีก โอ้ยนกหลักบ้านเอาแก มันคังอะ โอ้ได้ full art เหมือนเดิม60 บาท โอ้144โคตรแจ๋วได้เวลาคลิปไปวันใหม่ เราเสียตังค์ปลดไปตั้งประมาณ 5,000 เลยนะ เนี่ยเห็นปะ upgrade cost 5,000 supply cost 4,700แต่ได้คืนมา 4,800กำไรอยู่100กว่า101ไปวันถัดไปละ ลุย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 เงินแม่งมีโคตรน้อยเลย ตัวแพงมาขายละ เนี่ยแหละกำไรของเราจะมาจากตัวเนี้ยแหละ เพราะตัวที่เปิดได้กับแลกมาได้ ว่าแต่ของที่มันอยู่ข้างล่างมันคืออะไรวะ โย่ มันคือบล็อกน้ำเงินนี่หว่า อ้าว เนี่ยเติมเสร็จแล้ว ลองซื้อบล็อกแดงนะเหมือนบล็อก มาเปิดร้านเลย เปิดแบบ speedrun เร็วมากบอกให้ โอ้เปิดมาคนตัวเหม็นเลย ยังไม่ได้ซื้อโต๊ะเพิ่มเลยแต่มันกวนแพงเกินดี แพงปะวะเฮ้ย200ไม่แพงชิว แจ๋วดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นอยู่กลางร้านแม่ง อ๋อมันต้องอย่างนี้นี่นะ แค่200เองเราซื้อได้อีกอันหนึ่งโอ้โห พี่ แพงไปพี่แป๊บนึง ขายของก่อน หาตังค์ก่อนพี่แป๊บนึง โอ้ยซื้อดาว พี่กูแม่งเอาแพงชิบหาย มันขอเท่าไหร่วะ ราคาตลาด 3,000 แต่มันหาย 3,600 อะไรของมึงเนี่ย มันตบหัวทิ่มเลย 3,000 3,000 ไม่สน นั่นแหละขายออกด้วย กูจนเลย เงินเหลือ90 บาททำบ้าอะไรได้บ้างวะ โอ้ เอาหมดเลย เดี๋ยวไปเติมก่อนเดี๋ยวโดนโวยอีก บอกแล้วซิสเต็มเก็บ2แม่งขายดีจัดเลยคนแม่งชอบมากเลย ซื้ออย่างบ่อย ผมเอามาตุนร้านเยอะดีไหมเนี่ยซิสเต็มเก็บ2ว่าไงครับผม เดี๋ยวกูไม่มีตังค์แล้วเลย9 บาทได้ เขียนจุดให้ด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยตัวแพงออกแล้ว เย่มีตังค์แล้ว เรามีตังค์พอจะไปซื้อเก้าอี้มาเพิ่มแล้ว Play table เดี๋ยวขายโอ้โหซองเรียบร้อยเราได้เติมซองแล้วมา ซองอยู่ไหน มันคืออันไหนวะ อันนี้ก็ต้องเติม ยังเหลืออีกเหรอแม่งเอ้ย เอ้ย มันซื้ออะไรไปวะ อะไรวะเนี่ย Go ed4 อะไรสักอย่างหนึ่ง 191.84 ไหนไหนไหนขอเติมของก่อน เชี่ยซื้อ System Gate ไปแล้ว อย่าพึ่ง System Gate 2ต้องซื้อตุนแล้ววะ โอ้โห งานล้นมือ ไปลบ ต้องซื้อถังขยะข้างในด้วยโอ้โห ใจเย็นใจเย็น ได้ เอ้ย โดดข้ามเลยเนี่ยเห็นไหม System Gate แม่งแบบคนแม่งยอดฮิตจัดเลย ต้องซื้อมาตุนเยอะๆเลย ไม่เราก็ต้องวางหลายๆช่องเลย System Gate เนี่ย จะบอกไม่มีไม่ได้นะผมเติมมานะ System Gate อ่ะ อุ้ย ตอนนั้นมีคนเข้าร้าน54ตอนนี้52กำไรแม่ง3,400เหลือเชื่อเลย ขายของได้แบบโหดจัดๆเลย XP น้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้นี่ ไปขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับ tcg Simulator เจอกันอาทิตย์หน้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับเดี๋ยวผมต้องไปเช็คคลิปก่อนว่าคลิปแม่งกระตุกหรือเปล่าคลิปกระตุกกูอาจจะไม่ได้ลงอีกรอบนึงไอ้สัสคุย